สวัสดีครั
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
บ
ครับ ผมนายกวิวัฒน์บัวมาครับ
ผมนายธนวัฒน์ ไกรนราครับ
ดิฉันนางสาวธนัญชนก อรุณจิตค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนเบญจมราชูทิศ นครศรีธรรมราชค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่องการกำจัดสีย้อมมลพิษจากน้ำเสียด้วยกระบวนการเร่งปฏิกิริยาด้วยแสงโดยใช้ Reduced Graphene Oxide Copper Oxide Magnesium Oxide Composite เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาค่ะ ในปัจจุบันนะคะ ปัญหามลพิษทางน้ำจากสีย้อมนั้นมีอยู่มากมายค่ะ ในอุตสาหกรรมต่างๆ ซึ่งส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและสุขภาพของมนุษย์อย่างมากค่ะ เนื่องจากสีย้อมเนี่ยมีความเป็นพิษสูงและย่อยสลายยากค่ะ เราจึงค้นคว้าหาเทคโนโลยีต่างๆ ที่สามารถกำจัดสีย้อมนี้ ซึ่งในปัจจุบันเทคโนโลยีที่ได้รับความสนใจมากก็คือเทคโนโลยีเร่งปฏิกิริยาด้วยแสงค่ะ ดังนั้นเราจึงมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาวัสดุเร่งปฏิกิริยาด้วยแสงชนิดใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อกำจัดมลพิษจากสีย้อมในน้ำเสีย ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในระดับอุตสาหกรรมและส่งเสริมแนวทางการจัดการน้ำเสียอย่างยั่งยืนในอนาคตค่ะ ข้อดีของเทคโนโลยีโฟโตคาตาไลติกนะคะ คือใช้งานง่าย สามารถใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาซ้ำได้ มีต้นทุนที่ต่ำ สามารถลดมลพิษได้ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะคะ จะใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาและแสงเป็นตัวทำให้เกิด Active Radical ค่ะ ซึ่งตัวเร่งปฏิกิริยาที่เรานำมาใช้นะคะ คือ Reduced Graphene Oxide Copper Oxide และ Magnesium Oxide ค่ะ เราเลือกสังเคราะห์นี้เพราะสามารถสังเคราะห์ได้ง่าย มีแถบ band gap ที่ต่ำ มีพื้นที่ผิวมาก และสามารถแลกเปลี่ยนอิเล็กตรอนได้อย่างรวดเร็วค่ะ วัตถุประสงค์ก็คือ 1. เพื่อพัฒนาวัสดุ Reduced Graphene Oxide Copper Oxide Magnesium Oxide Composite เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาการกำจัดสีย้อมเมทิลีนบลูโดยการกระตุ้นด้วยแสง 2. เพื่อหาสภาวะที่เหมาะสมในการสลายสีย้อมด้วยตัวเร่งปฏิกิริยา Reduced Graphene Oxide Copper Oxide Magnesium Oxide Composite ค่ะ โดยวิธีการทดลองนะคะ พวกเราจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนค่ะ ส่วนที่ 1 คือการสังเคราะห์ตัวเร่งปฏิกิริยา ส่วนที่ 2 คือการพิสูจน์เอกลักษณ์ของตัวเร่งปฏิกิริยา และส่วนที่ 3 คือการประยุกต์ใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาค่ะ นี่คือเครื่องมือและอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทดลองนี้นะคะ และนี่คือสารเคมีที่พวกเราเลือกใช้ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะครับ จะเป็นการสังเคราะห์ตัวเร่งนะครับ โดยการจะชั่งสารเพื่อเตรียมตัวเร่งปฏิกิริยา RGC RGM และ RGCM นะครับ โดยจะมีน้ำเป็นตัวทำละลายนะครับ เรานำน้ำผสมกับตัวเร่งเพื่อเอาไป stir เป็นเวลา 3 ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน และค่อยๆเพิ่มอุณหภูมิเพื่อให้น้ำระเหยออกครับทำให้แห้งและนำไปเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส เพื่อให้แห้งสนิทขึ้นครับ หลังจากนั้นนำไปเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ 500 องศา เพื่อที่จะให้แมกนีเซียมไนเตรตและคอปเปอร์ไนเตรตกลายเป็นออกไซด์ทั้ง 2 ตัวครับ หลังจากนั้นนำตัวเร่งไปล้างด้วยเอทานอล 95% ครับ จะได้ตัวเร่ง RGCM RGC RGM มาครับ พารามิเตอร์ต่อไปนะครับ จะเป็นการศึกษาความเข้มข้นของเมทิลีนบลูนะครับ จะเตรียมสารละลายตั้งแต่ 5 ppm ถึง 25 ppm นะครับนำไปใส่ในบีกเกอร์แต่ละบีกเกอร์และใส่ตัวเร่ง RGCM ที่ปริมาณ 0.003 กรัม และ stir ในที่มืด หลังจากนั้นนำไป stir โดยการให้แสงอีก 60 นาทีครับ และนำไปปั่นเหวี่ยงที่ 4,000 รอบต่อนาทีเป็นระยะเวลา 10 นาที และบันทึกผลครับ พารามิเตอร์ต่อไปนะครับ จะเป็นการศึกษาตัวเร่งที่เหมาะสมนะครับ โดยการทดลองจะเหมือนการทดลองที่ผ่านมานะครับ แต่จะเป็น vary ปริมาณตัวเร่งแทนนะครับ โดยแต่ละบีกเกอร์นะครับ จะมี RGCM ที่ 0.005 กรัม 0.01 0.02 0.03 และ 0.404 กรัมครับ ตามลำดับ และ stir เหมือนกันเลยครับ แล้วก็ปั่นเหวี่ยง แล้วก็พารามิเตอร์ต่อไปนะครับ จะเป็นการศึกษาความเข้มข้น ความเข้มแสง วิธีการดำเนินการเหมือนกันครับ แต่จะเป็น vary ที่ความเข้มข้นแสง โดยการความเข้มแสงโดย stir ในที่มืดก่อน แล้วก็ตอนที่ให้แสงจะให้แสงที่ความเข้มตั้งแต่ 25 วัตต์ถึง 130 วัตต์ครับ พารามิเตอร์สุดท้ายนะครับ จะเป็นการศึกษาชนิดของตัวเร่ง vary เหมือนกันหมดจะเป็น vary ที่ชนิดของตัวเร่ง โดยการจะใส่ RGC RGM และ RGCM ครับ แล้วก็ stir 180 นาที 30 นาทีแรกจะเป็นที่มืดแล้วครับ แล้วก็จะให้แสงที่ 100 วัตต์ โดยจะเก็บผลการทดลองทุกๆ 30 นาทีครับ
ครับ ต่อมาจะเป็นผลการพิสูจน์เอกลักษณ์ของตัวเร่งปฏิกิริยา RGCM ครับ อันแรกลักษณะทางสัณฐานวิทยาของ RGCM ด้วยกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องกราดครับ จากในภาพจะเห็นได้ว่าอนุภาคของ Reduced Graphene Oxide จะเรียงตัวเป็นแบบแผ่นเรียงติดกันครับ ส่วนอนุภาคของแมกนีเซียมออกไซด์จะเป็นก้อนทรงกลมตันเกาะอยู่ที่ Reduced Graphene Oxide ส่วนคอปเปอร์ออกไซด์จะเป็น แท่งเรียวยาวเกาะติดอยู่ที่ Reduced Graphene Oxide ครับ ต่อมาจะเป็นกราฟ EDX Spectrum และปริมาณธาตุที่เป็นองค์ประกอบของ RGCM ครับ โดยจะมีธาตุองค์ประกอบหลักก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ ออกซิเจน แมกนีเซียม และ copper ครับ ต่อมาจะเป็นการกระจายตัวของธาตุองค์ประกอบของตัวเร่งปฏิกิริยา RGCM ด้วยเทคนิค EDX Mapping ครับ จากภาพจะเห็นได้ว่าตัวเร่งปฏิกิริยา RGCM กระจายตัวทั่วถึงและเป็นเนื้อเดียวกันครับ ต่อมาจะเป็นการศึกษาสภาวะที่เหมาะสมในการสลายสีย้อมครับ กราฟแรกจะแสดงถึงร้อยละการสลายสีย้อมเมทิลีนบลูของสีย้อมเมทิลีนบลูที่ถูกสลายที่มีความเข้มข้นของสีย้อมแตกต่างกัน
เลือกที่
การทดลองของเราเลือกที่ 15 มิลลิกรัมต่อลิตรครับ ต่อมาจะเป็นร้อยละการสลายของสีย้อมเมทิลีนบลูของ RGCM ที่มีความเข้มแสงต่างกันของเราเลือกที่ 100 วัตต์ครับ ต่อมาเวลาที่เหมาะสมและร้อยละของการสลายสีย้อมเมทิลีนบลูของตัวเร่งปฏิกิริยา RGCM ที่เวลาแตกต่างกันของเราเลือกที่ 120 นาที เนื่องจากมีเปอร์เซ็นต์การสลายของสีย้อมสูงถึง 90% และถ้ามากไปกว่านั้น ความแตกต่างมีน้อยครับ ต่อมาร้อยละการสลายสีย้อมเมทิลีนบลูที่มีปริมาณตัวเร่งปฏิกิริยา RGCM ที่แตกต่างกันครับ ของเราเลือกที่ 0.3 กรัมต่อลิตรครับ ถ้ามากไปกว่านั้นความแตกต่างน้อยครับ ต่อมาจะแสดงถึงค่าคงที่ หรือว่า appearance rate constant หรือค่า Kf ของตัวเร่งปฏิกิริยา RGCM RGC และ RGM ซึ่งตัวเร่งปฏิกิริยา RGCM มากกว่าตัวเร่งปฏิกิริยา RGC และ RGM ครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าตัวเร่งปฏิกิริยา RGCM มีประสิทธิภาพในการสลายสีย้อมเมทิลีนบลูมากกว่าตัวเร่งปฏิกิริยา RGC และ RGM ครับ ต่อมาจะเป็นค่าคงที่ Kf ของตัวเร่งปฏิกิริยา RGCM เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับค่า Kf ของตัวเร่งปฏิกิริยาอื่นๆ พบว่าค่า Kf ของ RGCM มีปริมาณมากกว่า แสดงให้เห็นว่าตัวเร่งปฏิกิริยา RGCM มีประสิทธิภาพมากครับ ทีมวิจัยสามารถสรุปผลและการทดลอง ข้อแรกทีมวิจัยสามารถสังเคราะห์ตัวเร่งปฏิกิริยา RGCM ได้สำเร็จด้วยวิธี Solvothermal และยืนยันด้วยเทคนิค SEM EDX และ XRD ว่ามีธาตุองค์ประกอบหลักคือคาร์บอน ออกซิเจน แมกนีเซียม และ คอปเปอร์ กระจายตัวอย่างสม่ำเสมอครับ 2. สภาวะที่เหมาะสมในการกำจัดสีย้อมเมทิลีนบลูที่มีความเข้มข้น ของสีย้อม 15 มิลลิกรัมต่อลิตร ใช้ตัวเร่งปฏิกิริยา 0.3 กรัมต่อลิตร ใช้ความเข้มแสงที่ 100 วัตต์ และระยะเวลาส่องแสง 120 นาทีครับ 3. RGCM มีค่าคงที่ของอัตราการสลาย หรือว่า Kf สูงสุดที่ 0.0308 มิล-1 เมื่อเปรียบเทียบกับ RGC และ RGM แสดงให้เห็นประสิทธิภาพในการเร่งปฏิกิริยาและสลายสีย้อมที่สูงกว่า และข้อสุดท้าย การวิเคราะห์การสลายสีย้อมเมทิลีนบลู และการวางแผนการทดลองอย่างเป็นระบบ ช่วยยืนยันว่า RGCM เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่มีศักยภาพสูงในระบบโฟโตคาตาไลซิสครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ